ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากหา personal style ของตัวเองในปี สองพันยี่สิบสี่ ให้เจอนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ Personal style นะครับ คือสิ่งที่คนที่ชอบแต่งตัวอยากมี มันคือความชัดเจน แล้วก็เอกลักษณ์ในการเป็นตัวเองครับ มันจะเป็น feel แบบเราพูดชื่อใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ภาพของเขาอะมันชัดเจนมาก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ พี่ตูน Body Slam ผมก็จะนึกภาพพี่ตูนใส่กางเกงขาเดฟ พอ get ภาพไหมครับ ถ้าเกิดเราไปเจอคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้แต่งตัวโคตรเท่เลยอะแล้วเราไปซื้อเสื้อผ้าเหมือนเขาหมดเลย ตอนที่เราใส่ outfit นั้นนะครับ เราจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยอะมันก็ไม่แปลกครับที่ความเป็นตัวเองมันหายไปหมดเลย เพราะว่าเราไม่ใช่เขา ชุดที่เขาใส่วันนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ คนนี้มันเท่ แต่ในมุมมองของเขานะครับ เสื้อผ้าที่เขาใส่อะมันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ทำให้ personal style ของเขา strong เนี่ย ถ้าคนอื่นมาทำตามก็จะได้ไม่เท่าเขาครับ เพราะว่าคนที่ทำตามเนี่ยไม่ได้แต่งตัวด้วยความรู้สึก แต่เอาแค่ภาพภายนอกไป คนที่เจอ personal style ของตัวเองนะนะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก ดีไซน์แล้วก็ทรงอาจจะดูซ้ำๆกันหน่อย แต่เขาก็มีธีมของเขา ถ้าเกิดเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มี personal style ที่ชัดเจนนะครับ เวลาที่เรานัดเขานะครับ เราจะพอเดาออกว่าเขาจะใส่อะไรมา เพราะว่าเขาจะมีความสม่ำเสมอในการแต่งตัว จะเป็น feel เหมือนตัวละครตัวหนึ่งในอนิเมะที่ใน สิบ ซีซั่นเนี่ยมีแค่ชุดอันเดียว มันก็คือเอกลักษณ์ของเขาครับ มันจะทำให้เราจดจำเขาได้ Personal style นะครับ กว่าเราจะได้มันมาเนี่ย มันใช้เวลานานมาก เพราะว่ามันหายาก มันเป็นสิ่งที่เราต้องค้นหาจากภายในของตัวเอง ผมก็ไม่สามารถบอกคุณได้ครับว่า personal style ของคุณเนี่ยควรเป็นอะไร เพราะว่าผมไม่ใช่คุณ ไม่ว่าเราจะสนิทกันขนาดไหนนะครับ ไม่มีใครรู้จักตัวเองเท่ากับตัวเองหรอก แต่สิ่งที่ผมสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ คือผมสามารถเล่า process ที่ทำให้ผมเจอ personal style ของตัวเอง ถ้าให้ถามเพื่อนๆของ Max นะครับว่า Max เนี่ยแต่งตัวยังไง เขาจะมี description ไม่กี่คำหรอกครับ ดำ เสื้อวง กะโหลก การ์ตูน แล้วไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรนะครับ มันจะมี element พวกนี้อยู่ใน outfit ผมตลอด ต้องบอกกันนะครับ ช่วงที่ผมรุ่งๆใน YouTube เนี่ย หลายๆ คนบอกว่าผมเป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็มีสไตล์มาก แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าณตอนนั้นน่ะผมยังหา personal style ของตัวเองไม่เจอเลย มันยังอยู่ในช่วงของการ experimentation แล้วก็ค้นหาตัวเองครับ ที่หลายๆ คนคอมเมนต์มาว่าผมแต่งตัวดี ผมแต่งตัวเท่ มันก็เป็นเพราะผมตามเทรนด์ครับ สิ่งที่ society มองว่ามันเท่ มันดี ถ้าเกิดเราทำตาม societal norm เนี่ย ยังไงมันก็เท่แล้วก็ดีครับ กางเกงยีนขาดขาด เสื้อยาวๆ Air Jordans จำได้ไหมครับ แต่การตามเทรนด์นะครับ มันจะช่วยให้เราค้นพบตัวเองได้ง่ายขึ้น เลยทิปอันแรกที่ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ คือตามเทรนด์แฟชั่นแล้วก็การแต่งตัวครับ ถือว่าเป็นการ experiment กับทรงเสื้อผ้า ยิ่งในสมัยนี้นะครับเทรนด์เนี่ยมาไวแล้วก็ไปไวมากครับ มันเป็นโอกาสที่ดีให้คุณลองหลาย ๆ อย่างครับ ถ้าเกิดเราจะตามเทรนด์เพราะว่าเราอยาก experiment กับทรงเสื้อผ้านะครับ ผมแนะนำให้เพื่อน ๆ ซื้อจาก fast fashion brands อย่างเช่น เอช แอนด์ เอ็ม เพราะว่า หนึ่ง ราคาค่อนข้างจับต้องได้ แล้วก็ สอง นะครับ ของเนี่ยมันผลิตไวมาก เทรนด์ใหม่มาปุ๊บ เอช แอนด์ เอ็ม มาปั๊บ การ experiment กับทรงเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าทรงเสื้อผ้าที่มาจากบางเทรนด์เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับร่างกายเรามาก แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ อาจจะมีคนที่เคยลองใส่ skinny jeans แล้วรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เราเลยอะแต่เทรนด์มันเปลี่ยน มันกลายมาเป็น baggy jeans ตอนที่เขาลองใส่ baggy jeans เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันโคตรเราเลยอะตอนที่เราได้ตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าเสื้อผ้าแบบไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับเรา step ต่อมานะครับ เราก็เอาทรงพวกนั้นมา mix and match กัน มันคือการเอาหลาย ๆ เทรนด์มา mix and match กัน แล้วเราก็จะได้ shape แล้วก็ silhouette ที่เราเป็นคนสร้างเอง แล้วนี่ก็จะเป็น shape หลักของเราที่เราใช้แล้วครับ ยกตัวอย่างครับ ผมเองเนี่ยช่วงบนของผม ผมชอบอะไรที่มัน boxy แต่ว่าสำหรับกางเกงเนี่ย ผมชอบอะไรที่มันมี shape แล้วก็ slim หน่อย ทรงกางเกงที่ slim มาจากปี สองพันสิบหก แต่ว่า boxy fit shirts เนี่ยมาจาก สองพันยี่สิบ เอา สอง เทรนด์มา mix and match กัน เพื่อที่จะสร้าง shape ของเราเอง ตอนที่เรามี shape ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็แค่ต้องเพิ่ม detail ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง texture graphics หรือว่าสีครับ จะมีอย่างเดียวก็ได้ หรือว่ามีหมดเลยก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่ความชอบของคุณ มันต้องถามตัวเองว่าเรามีสีประจำตัวไหม มีสไตล์ของกราฟิกที่เราชอบมากๆไหม หรือว่ามี texture ที่คุณชอบใส่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอสิ่งพวกนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆถามตัวเองว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราชอบสิ่งพวกนี้ นอกจากว่ามันเท่ เดี๋ยวผมมาเล่าของผมให้ฟัง สีประจำตัวของแม็กเลยนะครับ คือสีดำทำไมล่ะ ผมว่าสีดำนะครับเป็นสีที่สื่อความเป็นแม็กได้ดีมาก เป็นสีที่ค่อนข้างเงียบ นิ่ง ไม่ได้เป็นสีที่สะกิดตาคนเท่าไหร่ ซึ่งในชีวิตจริงของผมนะครับ ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ ชอบฟังมากกว่า โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ไม่ต้องการความสนใจจากคนข้างนอกเท่าไหร่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย เพราะว่าผมอยู่ในวงการบันเทิง แต่ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่เราใส่เนี่ย เราใส่เพื่อความสุข เราใส่เพื่อความชอบตัวเอง เรื่องสีนะครับ จบแล้ว สีที่เราใส่เนี่ยสะท้อน personality ของเรา สีดำเป็นสีที่ค่อนข้าง introverted ผมเป็นคน introvert matchy matchy ถ้าเกิดเรามาพูดเรื่องดีไซน์หรือว่ากราฟิกนะครับ ถ้าจะให้ผมใส่เสื้อที่มีกราฟิกเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่ลายหรอกครับ ถ้าไม่ใช่กราฟิกจากเกม หรือว่าการ์ตูนในวัยเด็กนะครับ ก็จะเป็นเสื้อวง พวกเสื้อผ้าวินเทจลายเกมที่ผมมีนะครับ มันก็มาจากเกมที่ผมเล่นจริง ๆ ในวัยเด็ก เพราะว่ามัน resonate กับผม ถึงวันนี้ผมก็ยังเล่นอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ ผมมีเสื้อ Tekken อันหนึ่ง ครั้งแรกที่ผมเล่น Tekken นะครับ ผมไปเล่นที่ arcade แล้วมันคือเกมนี้เลยครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบเกมต่อสู้มาก ถึงตอนนี้ผมก็ยังนั่งเล่นเกม Tekken อยู่ครับ เนี่ยรอ Tekken แปด อยู่ แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมก็มีเสื้อวงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว แต่มันไม่ใช่แค่เสื้อวงนะครับ มันเป็นเสื้อวงจากวงเดียว นั่นก็คือวง Megadeth my favorite metal band ตั้งแต่ผมเล่นเพลง Symphony of Destruction ใน Guitar Hero กับพ่อผมเนี่ย มันทำให้ผมหลงรัก heavy metal มาก ไม่ว่าจะโดนบูลลี่เพราะว่าฟังวงอะไรไม่รู้เสียงดังๆกรี๊ดดังๆ ทั้งๆที่เทรนด์ตอนนั้นเนี่ย คนเขาไปฟัง Katy Perry One Direction กันหมดแล้ว ผมก็ไม่เคยหยุดฟัง heavy metal เลย จนถึงวันนี้นะครับ ผมก็ยังฟังมันอยู่ เพลงเป็นเสียง เป็น feeling เป็นประสบการณ์ ถ้าเราอยากดึงมันออกมาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันให้ได้เนี่ย เสื้อวงเป็นคำตอบของผมครับ ที่ผมบอกว่ามันใช้เวลานานเนี่ย ส่วนหนึ่งมันคือการ collect เสื้อผ้าครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เสื้อวินเทจของผมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ผลิตแล้ว กว่าจะหาตัวหนึ่งเจอเนี่ย มันใช้เวลานานมาก เสื้อวง ส สามสิบสี่สิบ ตัวที่ผม collect มานะครับ ผมสามารถใส่มันทุกวันเป็นเดือนได้แบบไม่ซ้ำแต่กว่าจะได้ สี่สิบ ตัวนี้มานะครับ ผมใช้เวลา ห้า ปีในการ collect ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากให้ผมเปิดกุเสื้อผ้าวินเทจของผมก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างนะครับ ผมบอกเพื่อนๆใช่ไหมว่าการแต่งตัวส่วนหนึ่งของผมเนี่ยมันก็มาจากการ์ตูน ผมมีแจ็คเก็ตอยู่ สาม ตัวครับที่ผมใส่ประจำแจ็คเก็ตสีดำนะครับเป็นของ Uniqlo แล้วก็สีแดงมาจาก Frank Garçon แล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมใส่อยู่ ผมเป็นคนที่ชอบการ์ตูนแล้วก็มังงะอากิระมาก เพื่อนๆก็รู้ ผมชอบจนผมต้องเอาแจ็คเก็ตสองตัวของผมเนี่ยไป embroider การเอาเสื้อผ้าไป customize นะครับเป็นวิธีที่ง่ายมากที่จะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง เลยถ้า Max จะใส่แจ็คเก็ตนะครับมันต้องเป็นแจ็คเก็ตที่มีลายอากิระนอกจากเสื้อผ้านะครับ accessories เนี่ยก็สามารถช่วยให้เรา develop personal style ได้ แหวนที่ผมใส่อยู่เกือบทุกวันนะครับ มันมีธีมที่ค่อนข้าง dark เป็นลายกะโหลก เป็นลาย medieval ซึ่งมันก็ลิงก์กับความชอบของผม ใส่เสื้อวงกับแหวนกะโหลกเป็น สอง สิ่งที่มันเข้ากันมากๆ เพราะว่ามันธีมเดียวกัน ถ้าเกิดผมอยากเอา music ไปในทุกที่ที่ผมอยากไปนะครับ มันสามารถทำได้ผ่าน accessories ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดผมออกไปที่หนึ่งที่มันไม่สามารถใส่เสื้อวงได้ ผมก็อาจจะใส่เป็นแหวน Megadeth แทน มันเป็น detail เล็กๆครับ แต่มันก็ยัง appropriate for the situation รองเท้าที่ผมใส่บ่อยช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ของ Amiri ทำไม ง่ายมากเลยครับ มันเป็นลายกะโหลก มันเหมาะกับความชอบ metal ของผม เลยถ้าเกิดถามว่าสไตล์การแต่งตัวของ Max เนี่ยมาจากไหน มันมาจาก nostalgia ในวัยเด็กครับ แล้วก็ niche แล้วก็ subcultures ที่เราอยู่ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากความชอบของผมหมดเลย ผมแค่เลือกที่จะ express มัน through fashion Personal style นะครับ มันสามารถหาได้ง่ายมาก ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณชอบอะไร มันต้องเป็นสิ่งที่คุณชอบจริง ๆ แบบจริง ๆอะ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมปูมาว่า เออแบบเนี้ยเท่เลยคุณชอบ มันต้องมาจากตัวเราครับ แล้ว personal style ของ Max ดีไหม Fashion is subjective ครับ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน perception ของทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วมันไม่ผิดเลยครับ ถ้าเกิดเราอยากจะสื่อความชอบของตัวเอง but of course ในโอกาสที่ถูกต้อง ไม่ใช่แบบ Max เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองอย่างสูง ผมจะไปงานแต่งงานที่ค่อนข้างทางการไม่ครับ ผมจะใส่เสื้อวงไป มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ ก็นี่แหละครับ journey ที่ทำให้ผมเจอ personal style ของตัวเอง ผมหวังว่าจากเรื่องราวของตัวเองนะครับ เพื่อนๆ ก็จะหา personal style ของตัวเองได้ง่ายขึ้น หาตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็สื่อสารออกมาผ่านเสื้อผ้า ครับผมถ้าเกิดคลิปนี้สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ Apart from that personal style ของผมเนี่ย ผมอาจจะเจอแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังหาไม่ค่อยเจอคือ gold play button ของผม เพราะว่าเรายังไม่ถึง หนึ่ง ล้าน subscribers ครับ เลยถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่กด subscribe ให้ผมนะครับ ก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณ enjoy คลิปนี้ นอกนั้นผมอุ้ย ผมแม็กซ์นะครับ Have a good day แล้วก็สวัสดีครับ